สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พื้นที่น้อยใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ
อ่ะแนะนำตัวกันนิดนึงลูก
เริ่มฝั่งนู้นก่อนเลยครับ
ครับ
สวัสดีครับอาชีครับผมรับบทเป็นพยศครับ
สวัสดีครับอันนะครับรับบทเป็นโปเต้ครับ
เย้ สวัสดีครับผมซีครับรับบทเป็นแกงครับ
สวัสดีครับผมคีนครับรับบทเป็นหมูครับ เอาเน้นครับ
สวัสดีค่ะมิวนะคะรับบทเป็นเนตรค่ะ
สวัสดีครับหลุยส์ครับรับบทเป็นจางครับ
แน่นอนกับ Final EP ตื่นเต้นไหมจ๊ะลูก
ตื่นเต้นครับผมก็
ครับ
มันสำหรับพี่มิวพี่หลุยอาจจะแบบว่า
ตื่นเต้นพี่ก็ตื่นเต้น
เอาตื่นเต้นเนาะ
พี่ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
แต่สำหรับพวกผมนี่คือแบบครั้งแรกเลยก็รู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแฟนคลับทุกๆคนครับ
ครับ
ใช่ครับ
อยากพูดแต่ละคนเลยดีกว่า
เอาพูดแต่ละคนเลย
เพราะว่าเป็นบางคนก็เป็นครั้งแรกเนาะความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะอาชีก่อนลูก
ครับผมสำหรับผมก็เป็นครั้งแรกของ Final EP นะครับก็ตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ เดินทางมาถึงเดินทางมาส่งพวกเราถึงฝั่งนะครับทั้งตัวละครแล้วก็ตัวนักแสดงด้วย <laughs> ก็ จริงๆตื่นเต้นจนบอกไม่ถูกเลยครับ ตื่นเต้นมากจริงๆ
ครับผมก็รู้สึกดีใจทุกครั้งครับผมที่เป็น Final EP ครับก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่คอย support ครับผมซีรีส์ทุกซีรีส์เรื่อยมาครับผมแล้วซีรีส์นะครับซีรีส์ Only Boo ครับอยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ดีใจมากๆครับ
ก็จริงๆ ตื่นเต้นครับ แต่ว่าก็รู้สึกดีใจด้วยฮะเพราะว่าซีรีส์ตั้งแต่ on EP แรกมาถึง EP 2อะ ตอนแรกรู้สึกว่ามันนานมาก แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ก็รู้สึกว่าแบบมันผ่านมาเร็วมากเลยอะไรเงี้ยเราได้แบบเรียนรู้หลายๆอย่างครับแบบ มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ คอยสนับสนุนมาตลอด
ครับผมก็ รู้สึกว่าเวลาทุกวินาทีที่ได้ทำงานเกี่ยวกับตัวนี้รู้สึกว่าเป็นวันช่วงเวลาที่ดีสำหรับชีวิตคีนก็ชีวิตหนึ่งเลย ไม่ได้ชีวิตหนึ่งสิเอาใหม่ ทุกเวลาที่ได้ทำงานนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่มีค่าสำหรับคีนเลย รู้สึกว่าทำไปเนี่ยแล้วแบบมีความสุขมากๆเนี่ยแล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆทุกคนที่คอย support คอยติดตามตั้งแต่โปรเจกต์อัลฟานู่นจนถึง ซีรีส์แค่ที่แกง Final EP เลยครับขอบคุณมากครับ
ค่ะก็สำหรับอันนี้เป็นครั้งที่2นะคะที่มาแบบ Final EP แล้วก็ดีใจมากๆที่แบบได้ร่วมงานกับน้องๆนักแสดงทุกคนไม่ว่าจะ น้องๆเพื่อนๆพี่ๆแบบทุกคนในกองรู้สึก enjoy มากโดยเฉพาะการกินนะคะหนูว่า <laughs> หนูชอบมากที่แบบทุกคน support หนูไม่ว่าจะเรื่องกินหรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม แล้วก็ดีใจที่น้องๆมาถึง EP สุดท้ายแล้วหวังว่าในอนาคตก็ปังๆเฮงๆรวยๆนะจ้าอย่าลืมพี่เนาะ
ขอบคุณครับ
ขอให้พี่มิวสวยๆรวยๆเฮงๆปังๆเหมือนกันครับ
ครับผมก็ที่เหลือนะครับผมตอนนี้ก็เดินทางมาถึง EP สุดท้ายกันแล้วนะครับน้องๆก็อาจจะดีใจเพราะว่าเอ้ยเดินทางมาถึงสุดท้ายแล้วพี่แอบเสียใจนิดนึงเพราะว่า
เฮ้ย
เฮ้ยเศร้าไงมันใจหายไงซีรีส์เราจะจบแล้วเราถ่ายกันมาเฮ้ยก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้เนาะก็เรียกว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่ได้รับ เพราะว่าได้เจอน้องๆนักแสดงใหม่ด้วยทั้งร่วมงานกับซีคีนครั้งแรกด้วย แล้วก็อ่านอาชีพพี่มิวด้วยเหมือนกันก็รู้สึกว่ามัน บรรยากาศกองก็รู้สึกว่าน่ารักมากๆก็รู้สึกว่าคงจะคิดถึงบรรยากาศที่เราได้ทำงานด้วยกันเนาะมันสนุกมากๆทั้งแบบได้ร้องเพลงด้วยกันได้เต้นด้วยกันทั้งความปั่นป่วนในกองก็คิดว่าน่าจะคิดถึงบรรยากาศเหล่านั้นเนาะตอนนี้มันมาถึง EP สุดท้ายแล้วก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามนะครับผมแค่ที่แกง Only Boo ตั้งแต่ EP 1 จนถึงอันนี้เลย Final EP กันแล้วนะครับผมก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่ติดตาม พวกเราก็ไม่ใช่แค่ผมหรอกผมว่านักแสดงทุกคนเนี่ยน่าจะอ่านคอมเมนต์เนาะเวลาแบบทุกคนส่งอะไรมาเขียนอะไรมา พวกเราอ่าน feedback ทั้งหมดนะครับผมก็มันเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆที่ทำให้พวกเราเนี่ยอยากพัฒนาต่อแล้วก็อยากจะมอบความสุขให้ทุกคนต่อ
นะครับขอบคุณครับ
แฟนๆหลายๆคนก็แอบลุ้นแต่ละคู่ยังไงคะ
ครับผม
คู่นี้
spoil หน่อย spoil หน่อยสรุปมันเป็นยังไง
แน่
ความสัมพันธ์มันจะยังไงนะ
ความสัมพันธ์
สรุปแล้วได้คบกันไหมคะ
อันนี้อันนั้นดู
จ่อมากจ่อมาก
กี่โมง
อีกไม่กี่ชั่วโมงแบบ
กันกี่โมง
สองทุ่มครึ่งก็จะ on แล้ว
อ่า
ก็จะรอดูไปพร้อมกันนะครับผมว่าจะไปทางไหนนะครับผมซ้ายหรือขวานะครับ
ถ้าซ้ายนี่เป็นไรพี่
ฮะขวาได้ซ้ายดี
แล้วมัน happy ไหมคะ happy ไหมครับ
ต้องรอดูครับ
เดี๋ยวทีละคู่สิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ยังไงครับมัน happy ไหมครับกับคู่เรา
ตอนแรกเนี่ยผมแอบชอบเขามานาน
อย่าหลุดเยอะ
คือรู้ตัวแล้วว่าแบบเราชอบเขาเราก็เป็นเพื่อนเขามาตั้งนาน จนสุดท้ายเนี่ยเราบอกไป เราเนี่ยรู้ตัวแล้วเขาก็เหมือนจะรู้ตัวหรือเปล่า
อ่าฮะ
แล้วทั้งคู่ชอบกัน แต่จะลงเอยกันแบบไหน
นี่เล่นตัว
เล่นตัว
นี่เล่นตัวไง
เราก็เชิดใส่เลย
แล้วเชิดใส่
ได้คบกันกี่โมง
อนุญาตงอนครับ
อ่ะคู่นี้ก็อยากพูดล่ะ
ครับผม
ยังไงสำหรับคู่เรา
คู่เราให้มันเป็นเรื่องของอนาคตอันใกล้นี้ครับ
มันจะกลับมาเข้าใจกันไหมคะหรือ
มันจะกลับคือในแบบในตัวอย่างอาจจะเห็นได้เจอกันบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่พลิกล็อกอะชอบพลิกล็อกเป็นความฝันตลอดต้องรอดูว่าความฝันหรือเปล่า
อืม เออ
ต้องถามซีดีกว่า
ก็
ซียังไงครับ
จากที่เห็นก็คือตัวละครหมูแกงอ่ะมันทำตามความฝันสำเร็จแล้วใช่ไหมแบบเออลุยแล้ว แต่ว่าจริง ๆ อยากให้ดูต่อว่ามันจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่ามันทำสิ่งที่แบบค้างคาเสร็จหมดแล้ว
ค้างคา
ไม่มีปมแล้วไม่มี
ไม่เออไม่มีปมโอเค คือมันแบบ
เออมันไม่มีปัญหาแล้ว
มันมีปัญหาใหม่มาแล้วไง
เออ
ต้องรู้ว่าปัญหาใหม่เนี่ยจะได้คลี่คลายไหม
เออ
ฉันอย่าพูดเยอะเดี๋ยวหลุด spoil
หลุดมาเยอะแล้วมันหลุดมาเยอะแล้วแหละ
ไม่ได้หลุดไม่ได้หลุดเขาเรียกว่าพูดวกไปวนมาให้คนเขางงกัน
เริ่มงงละ
ฉันงงเหมือนกัน <laughs> หยอกหยอกหยอก
เนี่ยเออ
อ่ะแล้วทีนี้ว่าเราจะสร้างสีสันอะไรยังไงต่อไหมคะ
อันนี้แบบหนูหลุดไม่ได้เลยจริงๆ
อ่า
อันนี้หลุดไม่ได้จริงๆ มันอาจจะเป็นอันนี้พลิกล็อกใช่ปะ
พลิกล็อก
อันนี้อาจจะเป็นพลิกล็อกที่หัวใจ
นี่ก็หลุดแล้วนะ
อาจจะมีตัวละครลับ
มีใครไม่หลุดบ้างวะเนี่ย
เออ หลุดทุกคนเลย
ครับผม
มาดีกว่า
ผมใช่ไหมบอกเลยว่าคาดไม่ถึงแน่นอน
เออ
ผมเข็มขัดสั้นเข็มขัดยาวแน่นอน แต่ว่าบอกเลยว่ามีอะไรที่คนเนี่ยรอดูคิดว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้ได้จริงๆหรอ ซึ่งพี่ก๊อฟทำให้นะครับผมรอดูได้เลยนะ Final EP
ทุกคนจะอ้าปากครับ อ้าวเงียบเลยไม่น่าเล่นเลย
ขอโทษพี่ขอโทษ
โทษครับโทษครับโทษครับโทษ
สำหรับบางคนก็ยังเป็นน้องใหม่เนาะอยากรู้
ครับผม
ตัวละครมันให้อะไรกับเราบ้าง
ตัวละครให้อ่ะเริ่มก่อนทีละคน
ผมฝั่งผมก่อนก็ได้
โอเค
ตัวละครเนี่ยผมว่าผมได้อะไรจากพยศเยอะมาก พยศเป็นคนที่มีความสามารถ แต่ว่ามาจากการที่เราแค่สนุกกับมัน แค่ได้เต้นไปเรื่อยๆ กับคนที่เขาชอบนี่แค่แบบไม่กดดันตัวเอง ซึ่งผมเนี่ยตั้งแต่อัลฟาแล้วคีนจะรู้ว่าแบบผมเป็นคนที่กดดันตัวเองมาก
ใช่ใช่
เคยร้องไห้กับโชว์เดี่ยวของตัวเองมา
ใช่
หลายรอบแล้วพยศทำให้ผมรู้ว่าแบบบางทีเราสนุกกับมันผลลัพธ์มันอาจจะออกมาดีกว่าได้
อืม
ใช่ก็ขอบคุณตัวละครนี้มากครับ
เอ้ย
ครับผมของมันเอาจริงๆอ่ะตั้งแต่แบบว่าทำงานมาเนาะแสดงมาเอาจริงๆ feel เหมือนเรียนมนุษยศาสตร์เหมือนจิตวิทยามันทำให้เรารู้ตัวละครว่าแบบ
ฮะ เหรอ อ่า
ทำให้เราเข้าใจตัวละครแต่ว่าตัวละครว่าแบบการที่เขานิสัยอย่างเงี้ยเขาได้รับการดูแลมาอย่างไงหรืออะไรยังไงครับผมเขามีปมอะไรบ้างนะครับผมทำให้ผมเข้าใจมนุษย์มากขึ้นจริงๆ เพราะว่าการแสดงนี่แหละ
เราเข้าใจผมไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับอุ้ยเรามาทางแบบเรามาทางสัจธรรมนะ ใช่ใช่แต่มันคือเรื่องจริงครับผม
อ่า
ครับก็รู้สึกว่าตัวละครนี้มันให้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ให้ความรัก
เออให้ความรักให้ความปากไม่ตรงกับใจบ้าง บางเวลาอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่เป็นเดี๋ยวนี้เริ่มเป็นแล้ว
เออ
ก็จริงๆจริงๆมันสอนแบบเราหลายอย่างครับแบบเรื่องเกี่ยวกับการแสดงอะไรอย่างเงี้ยฮะตั้งแต่แบบเราได้มารับบทนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเออสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยมันรู้สึกว่าเราได้พัฒนาขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยจากตัวละครตัวนี้ ใช่ใช่ครับ
ครับผม อันนี้นะพี่
ได้อะไรบ้างคะน้อง
ได้หลายอย่างเลยครับผมน้องหมูก็เป็น
ได้กินแกง
ได้กินแกงครับผมชอบกินไข่พะโล้ได้แบบว่าตอนแรกผมไม่ชอบไข่พะโล้เลย แต่มาชอบเพราะเรื่องนี้ อันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้คือชอบไข่พะโล้หรือว่าชอบแกง
ชอบแกงครับ
แกงอะไรแกงพะโล้
ส่ง
อ๋อแกงพี่แกง
รับไปเต็มๆส่งได้สวย
นี่นะครับผมไปถึงไหนแล้วฮะไข่พะโล้ใช่แล้วก็รู้สึกว่าหมูเนี่ยก็เป็นตัวละครที่คล้ายๆกับตัวผมเองเหมือนกัน แต่ว่าหมูจะเป็นคนที่ energy เยอะมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ทำให้เราเหมือนย้อนกลับไปตอนที่เราแบบเด็กๆอย่างเงี้ยสมัยที่แบบว่ายังมี energy ยังไม่มีเรื่องเครียดก็แค่ทำตามสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเหมือนได้ดูตัวเองเติบโตไปเรื่อยๆจนถึงเหมือนถึงตัวเองถึงฝั่งฝันครับก็รู้สึกว่าได้เติมเต็มบางอย่างในชีวิตเหมือนกันนะครับแต่ว่าตั้งแต่โปรเจกต์อัลฟาที่แบบไม่ได้เต้นอะไรเงี้ยแต่ว่าในซีรีส์นี้ก็น้องหมูก็ได้เดทแทนเราไปแล้วครับผม
เหมือนกันครับเหมือนกัน
เหมือนกัน
ก็ได้เดทแทนเราไปแล้ว
น้องมิวขาได้เดทเขาไหมคะ
อะไรนะครับ
ได้เดทกับเขาไหมคะ
สาธุครับ
ของหนูตัวละครให้อะไรบ้าง หนูอะได้เล่นเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่แบบไม่ค่อยมีคนเห็น และได้รู้ว่าการรู้เรื่องชาวบ้านเป็นยังไง
เออ
แล้วรู้สึกว่า <laughs> คือเราไม่ค่อยแบบปากแจ๋วไงปกติเราจะแบบเงียบๆนั่งฟังเป็นผู้ฟังที่ดี แต่ตอนนี้คือเรารู้หมดนะอุ้ยนั่นไหนนั่งคุยกันอยู่แล้วสองคน <laughs> มันหูไวตาไวอะค่ะ ก็ฝึกด้านนี้แล้วก็ enjoy
ฝึกด้านนี้ ได้ได้
ได้เรียกว่าได้
ได้ครับได้
ได้มาจากเน่รู้สึกว่าสังเกตอะไรมากขึ้นค่ะ
สังเกตครับ
สังเกตการ
skill เพิ่มขึ้น
skill เพิ่ม
skill เพิ่มขึ้นแต่ว่า อันนี้ก็เป็นกองแรกของหนูที่เจอแบบเด็กผู้ชายทั้งนั้นเลย
ครับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่กลัวเพราะเราก็เป็นยอดนักสู้เหมือนกัน
เออตอนแรกเขากลัวว่าพี่มิวจะแบบเอ้ยอยู่เด็กผู้ชายได้ไหม
เฮ้ยอันนี้เก็บไว้นี่เก็บไว้สัมภาษณ์อีกรอบนึง
โอเคโอเคได้ได้ได้โอเค
เดี๋ยวไม่มีอะไรพูด
ได้ได้ได้โอเคโอเคโทษครับโทษครับ
เดี๋ยวจะไม่มีอะไรพูดเธอเก็บไว้ก่อน
ได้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 พี่ได้ได้
ผมก็ พูดอะไร ไม่อยากให้อะไรใช่ไหมครับ ก็รู้สึกว่าตัวละครนี้รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีความเป็นหลุยมากพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าด้วยเราก็เหมือน train มาตั้งแต่เด็กเนาะในการเป็นศิลปินอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งเราก็ได้ทำตามความฝันเหมือนกันเราเนี่ยได้มาในเรื่องเนี่ยก็จะเป็นพี่รุ่นพี่ศิลปิน แล้วเราก็ได้มาเจอกับน้องๆ เหมือนเปรียบเสมือนเราก็เป็นรุ่นพี่ในกองเหมือนกันที่คอยเหมือนแบบสอนน้องๆ ก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวละครตัวนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามีความคล้ายเราเหมือนกันนะ ในการคอยให้คำแนะนำน้องๆ ซึ่งปกติเนี่ยผมก็จะเป็นคนที่ได้รับคำแนะนำมาอีกทีตอนที่เราเข้าค่ายมาแรกๆจนตอนนี้มันเหมือน พอเราโตขึ้น
สืบทอด
เหมือนแบบสืบทอดมาเรากลายเป็นรุ่นพี่แล้วน้องก็เข้ามากลายเป็นพี่ตอนที่เข้ามาใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็น moment ที่มันน่ารักดีเหมือนกันนะที่จะได้เห็นแบบน้องๆเหมือนแบบทำตามความฝันอะไรอย่างเงี้ยจนวันนี้ได้มาถึง Final EP แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีใจภูมิใจแทนน้องๆครับผม
อย่างเพลงล่ะจ๊ะเห็นว่าแต่ละ
ครับผม
เรื่องนี้ก็เพลงเยอะเหมือนกัน
เยอะครับผม7เพลง
ขายกันหน่อย
อ๋อขายเพลง
รู้ว่าเรียก
ที่รักเธอก็คงอ่ะขายตรงนี้นะร้องเลยเต้นไหมเต้นไหม
ร้องร้อง
ร้องเลยเดียวเต้นเต้นหนึ่งสองสามรู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบ ต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนในแทนคำว่ารัก เอาชื่อพี่เข้าไปแทน ที่รักก็คือที่แกงอยากเป็นที่รัก แต่คงเป็นได้แค่ที่แกง
เราจะร้องครบ7เพลงไหม
ไม่เอาเพลงนี้ไม่ใช่ว่าแค่ที่แกงนะครับผมใช่แล้วก็เพลงต่อไปเป็นเพลงของอาชิมีชื่อว่า
เกินกว่า friend ครับ
แล้วกลับมาที่
Friend Zone
Friend Zone
ใช่ใช่
แล้วตกลงเป็น Friend Zone อยู่ไหมนะฮะ
ตอนนี้ยังเป็น
อ๋อต้องติดตามลืมเกือบแล้ว
ต้องติดตามคืนนี้
เกือบครับผม
คือเราไม่รู้อนาคตไง
อนาคตเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เพลงพี่อยากแกงเป็นของผมของซีครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เพลงดังกว่าเก่าของผมแล้วก็
Check Me
Check Me ของพี่หลุยใช่ครับ แล้วก็อีกเพลงหนึงเพลงอะไรอะ
ถ้าวกมาโลกเอียงนี้ไม่ได้นะ
ติดกลางใจแล้วก็สถานีที่ศูนย์ครับ ใช่
อันนี้ก็คือออกซิงเกิลเป็น The Gang ออกซิงเกิล
ใช่ครับเป็น The Gang ติดกลางใจใช่
ใช่ครับผม
ก็สามารถติดต่อเล่นคอนเสิร์ตได้นะครับ
พร้อมไหมคะพร้อมไหมคะสมมติเกิดแบบมีแฟนๆหรือว่า
พร้อมตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่ on แล้วครับ
เออ
ทำให้เขารู้ว่าเราพร้อมเป็น
ใช่ครับใช่
ก็ถ้าขึ้นคอนเสิร์ตก็พวกเราเซตนี้ได้เลย
โอ้
จะขอเต้นอย่างเฉยๆได้ปะ
สุดท้าย
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆหน่อย
ไป
โอ้
ใจที่อยากจะบอกเลยแล้วก็ตัวแทนก็ได้ลูก
ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ที่คอย support เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่วันนี้ทุกคนมาดูกันแบบว่าเยอะแยะกันเท่าที่เห็นในแบบว่าในโซเชียลมีเดีย
ครับ
ได้พูดไหม
ครับต้องจริงๆขอบคุณนะครับที่ดูเราตั้งแต่ EP 1 ถึง EP สุดท้ายนะครับแล้วแบบตามมาที่นี่มาดูเป็นเพื่อนพวกเรานะฮะก็ขอบคุณจริงๆครับ
มันมีอะไรจะพูดเยอะแต่มัน
พูดไม่ออก
มันพูดไม่ออกมันเยอะมาก ใช่ใช่เราฟังได้ใช่ไหมครับ ขอนึกแป๊บนึงก็
ก็นี่ถือว่าเป็นเรื่องแรกของทั้งซีทั้งคินแล้วก็แบบอาจจะเป็นเรื่องแรกของหลาย ๆ คนที่แบบว่าได้มาเจอกัน
ใช่ครับ
แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้จักกันมากขึ้น สนุกกับการกินสนุกกับการใช้ชีวิตในกอง แล้วก็อย่างบางทีก่อนเข้าซีนก็จะมีการซ้อมมันมีความอบอุ่นหลาย ๆ อย่างที่หนูสัมผัสได้
ใช่ใช่
หนูแน่นอนว่าหนูนั่งกินแล้วก็นั่งดูน้อง ๆ ซ้อมอยู่แล้ว
เป็นประสบการณ์ที่ดีในชีวิตผมมาก ๆ เลยครับได้เจอ
เน้นกินนะครับเนี่ย
ได้เจอฮะ
เน้นกิน
เน้นกินเน้นกิน
กินเราชวนกันกินจริง ๆ
ได้เจอทุกคนในนี้
ก็ถือว่าได้ทำในสิ่งที่อยากทำตั้งแต่ประกวดอัลฟาใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วพอมันได้มาต่อยอดในเรื่องเนี้ยคินก็ได้มาเต้นอีก
อ่า
และหนูมองตรงที่ว่าซีอ่ะเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด แล้วเนี่ยต้องเล่นเป็นเพื่อนซี
อ่า
อันนี้เก็บไว้ไปพูดอีกรอบไหม
พูดมาขนาดนี้แล้ว
พูดต่อพูดต่อ
ก็เหมือนเราได้สนิทกันมากขึ้นละกันถือว่าเรารู้จักกันมากขึ้นแล้วเชื่อว่าในอนาคตน้องๆก็อาจจะมีอีเวนต์เพิ่ม
ครับ
เราต้องติดตามน้องตามอีเวนต์ด้วยนะคะ ไปกรีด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 ทำไมทุกคนเงียบอะ
ผมอยากขอบคุณนะผมอยากขอบคุณขอบคุณพี่ๆด้วย พี่ๆทุกคนเลยตั้งแต่พี่หลุย พี่มิ้ว พี่คีน พี่ซี พี่อั๋นเป็นพี่หมดเลยครับ
เราไม่ใช่เพื่อนกันเหรอ
ขอบคุณที่ย้ำนะ
ขอเรียกพี่หน่อย
ผมนึกออกแล้ว ผมแบบว่า
ทีละคนทีละคน
โทษครับ กลัวลืมอะ
มีเยบุ๊กด้วยนะเยบุ๊ก
เออพี่บุ๊กด้วยสุดหล่อ
ใช่ครับพี่บุ๊กสุดหล่อยินดีที่ได้รู้จักทุกคน ยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยกัน
ครับ
ยินดีที่ได้ร่วมงานกับคีนอีกรอบหนึ่งครับ
นี่ได้รู้จักนะครับ
ครับผม กี่ปีแล้วนะ
ฮะกี่ปีละ2 ปีละ2 ปีกว่า
พี่คีนเธอจะพูดอะไรปิดท้ายเลยลูก
ครับ ก็อยากขอบคุณทีมงานทุกคนว่าจะเป็นทีม production ผู้ใหญ่ผู้บริหารทุกคนแบบพี่ก๊อฟพี่ป้องเนี่ยทุกคนที่คอย support เราคอยแบบว่าช่วยเหลือในวันที่เราเครียดหรือว่าวันที่เราแบบว่ายังไม่สามารถทำได้ คอยปลุกปั้นผมกับซีก็ทุกๆคนในเนี้ยให้รู้จักตัวละครมากขึ้น แล้วก็พูดว่าไงดีอะแล้วก็แบบว่าทำให้มันออกมาดีเหมือนที่ทุกคนเห็นครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ แล้วก็
ไม่จบ
อีนี่ ขอบว่าขอบคุณ อยากขอบคุณแบบว่าครอบครัวของผมเองทางบ้านเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่คอยให้กำลังใจเวลาแบบว่าเจอสิ่งที่มันยากๆครับผม
อยากขอบคุณครอบครัวเหมือนกัน
ครับครับ
ได้
ขอบคุณป้าขอบคุณม้าขอบคุณพี่ตอมขอบคุณอลิสน้องสาวพี่ชายแล้วก็พ่อแม่นะครับที่ support ผมมาตั้งแต่ทั้งชีวิตเลยตั้งแต่เกิดมาครับก็ขอบคุณมากครับที่คอย support อาชิ ก็ รักครับ
ขอบคุณไข่พะโล้ไหมลูก
ไข่พะโล้1 ปี
ที่ทำให้เราคู่กัน
มีไหมมีใครอยากพูดได้ลูก
ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับขอบคุณทุกคนที่ เหมือนแบบมารู้จักกันอะไรเงี้ยฮะเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
community
community ดี community หนึ่ง
ครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มานะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนครับที่มาเดี๋ยวเราเตรียมไข่พะโล้ไว้ด้านนอกแล้วเดี๋ยวแล้วพี่ๆสามารถไปหยิบได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับที่มาสัมภาษณ์พวกเรา
ครับ กล้องมีไฟ
อ๋อกล้องมีไฟ
ครับ